สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่รายการ BCU News on TV ตรงถึงครูรู้ถึงผู้ปกครอง สนองการเรียนรู้ถึงศิษย์ รายการข่าวสารการศึกษาของสถาบันอันทรงคุณค่าทางวิชาการ โรงเรียนบ้านชะอวด กับน้องอ้อม เด็กหญิงทันชนกนานคร รับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการค่ะ สำหรับรายการ BCU News on TV เป็นอีกหนึ่งสื่อกลางที่จะส่งข่าวสารทางการศึกษา และความเคลื่อนไหวทางการศึกษา แก่ผู้ปกครอง นักเรียนในโรงเรียนบ้านชะอวดค่ะ ท่านผู้ชมคะ ตลอดทั้งสัปดาห์ โรงเรียนบ้านชะอวดมีข่าวสารความเคลื่อนไหวมากมายค่ะ และจะมีข่าวสารเรื่องใดบ้าง เรามาเริ่มต้นข่าวแรกกันเลยค่ะ โรงเรียนบ้านชะอวด ขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นเกียรติต้อนรับว่าที่ร้อยตรี ดร.พินิจ สังทรัพย์พันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชะอวด ในวันพฤหัสที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 9:30 น.ณ อาคารอเนกประสงค์ โรงเรียนบ้านชะอวดค่ะ ประชาสัมพันธ์ กำหนดปฏิทิน การย้ายเข้าย้ายออก นักเรียนโรงเรียนบ้านชะอวด ประจำปีการศึกษา 2564 ค่ะ ย้ายเข้านักเรียนชั้นอนุบาล 3 ระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 มีนาคม 2564 ไม่เว้นวันหยุดราชการ เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ณ อาคารเรียนอนุบาลค่ะ สำหรับหลักฐานการรับสมัครมีดังนี้ค่ะ 1. สำเนาสูติบัตรจำนวน 2 ฉบับค่ะ 2. สำเนาทะเบียนบ้านเด็กจำนวน 2 ฉบับค่ะ 3. สำเนาทะเบียนบ้านพ่อจำนวน 2 ฉบับค่ะ 4. สำเนาทะเบียนบ้านแม่จำนวน 2 ฉบับค่ะ 5. สำเนาทะเบียนบ้านผู้ปกครองจำนวน 2 ฉบับ กรณีเด็กที่ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ค่ะ 6. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนเด็กจำนวน 2 ฉบับ กรณีที่เด็กทำบัตรประชาชนแล้วค่ะ 7. เอกสารการเปลี่ยนชื่อถ้ามีจำนวน 2 ฉบับค่ะ 8. เอกสารการย้ายโรงเรียนเดิมจำนวน 1 ฉบับค่ะ 9. สำเนาสมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็กเล่มสีชมพูจำนวน 2 ฉบับ สำเนาหน้าการฉีดวัคซีนของเด็กค่ะ สำหรับการย้ายเข้านักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ระหว่างวันที่ 10 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม 2564 เว้นวันหยุดราชการ เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ณ กลุ่มงานบริหารทั่วไปค่ะ ส่วนของหลักฐานการรับสมัครนะคะ มีดังนี้ค่ะ 1. สำเนาสูติบัตรจำนวน 2 ฉบับค่ะ 2. สำเนาทะเบียนบ้านเด็กจำนวน 2 ฉบับค่ะ 3. สำเนาทะเบียนบ้านพ่อจำนวน 2 ฉบับค่ะ 4. สำเนาทะเบียนบ้านแม่จำนวน 2 ฉบับค่ะ 5. สำเนาทะเบียนบ้านผู้ปกครองจำนวน 2 ฉบับ กรณีที่ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ค่ะ 6. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนเด็กจำนวน 2 ฉบับ กรณีเด็กทำบัตรประชาชนแล้วค่ะ เอกสารการเปลี่ยนชื่อถ้ามีจำนวน 2 ฉบับค่ะ 8. เอกสารการย้ายจากโรงเรียนเดิม และปพ.1 จำนวน 2 ฉบับค่ะ 9. สำเนาสมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็กเล่มสีชมพูจำนวน 2 ฉบับ สำเนาการฉีดวัคซีนของเด็กค่ะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวบ้านชะอวดกันนะคะ ในส่วนของการย้ายออกค่ะ ระหว่างวันที่ 10 ถึง 30 เมษายน 2564 เว้นวันหยุดราชการ เอกสารที่ต้องเตรียมนะคะ 1. ขอใบคำร้องขอย้ายออก ที่ห้องกลุ่มงานบริหารทั่วไป และรูปถ่ายขนาด 1 นิ้วจำนวน 2 รูปค่ะ 2. แจ้งครูประจำชั้นให้ทราบก่อน 3. ยื่นเอกสารย้ายออกที่ห้องวิชาการค่ะ มาถึงข่าวสารรอบสัปดาห์ค่ะ วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 ตอนเช้าในกิจกรรมหน้าเสาธงค่ะ โรงเรียนบ้านชะอวด ยินดีต้อนรับนักศึกษา ฝึกประสบการณ์ วิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัย ราชภัฏนครศรีธรรมราช โดยได้พบปะแนะนำตัวกับคณะครูและนักเรียนประกอบด้วย นายสุริพัฒน์ เกตแก้วมุนี นางสาวสิริกร วัดรัตนมาศ นางสาวนุชนาถ จันปานค่ะ จากนั้นนายบัณฑิตเขียวเสน และนายพนัสพิรมรักษ์ และนายธีรนันท์รัตตะ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชะอวดทั้ง 3 ท่าน ได้เยี่ยมติดตามให้กำลังใจนักเรียนและคณะครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อยกระดับการสอบ NT ปีการศึกษา 2563 ค่ะ เวลา 12:15 น.นายบัณฑิตเขียวเสนและนายพนัสพิรมรักษ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชะอวด พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีชัยแก้วหนัน หัวหน้ากลุ่มงานบริหารวิชาการ คุณครูปรีดาคงแก้ว หัวหน้ากลุ่มงานบริหาร การเงินและสินทรัพย์ หัวหน้าสายชั้น และวิชาการสายชั้น ประชุมเตรียมการจัดซื้อหนังสือเรียน ตามโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 ณ ห้องประชุมปิยวัฒนาค่ะ เวลา 16:30 น.ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านชะอวด ร่วมวางพวงหรีด เคารพศพคุณแม่ประภา บัวขวัญ มารดาของคุณครูแววตา เอียดแก้ว อดีตครูโรงเรียนบ้านชะอวด ณ วัดปรางหมู่ใน จังหวัดพัทลุง ทางโรงเรียนบ้านชะอวดขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ และขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูแววตา เอียดแก้ว และครอบครัวค่ะ วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2564 โรงเรียนบ้านชะอวด รับการนิเทศ กำกับ ติดตามโรงเรียนแกนนำ โครงการพัฒนาและส่งเสริมการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ มีนางสุวนิชชูรักษ์ ศึกษานิเทศ ชำนาญการศึกพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 3 เป็นคณะกรรมการนิเทศ กำกับติดตาม โดยมีนายบัณฑิต เขียวเสน นายพนัสพิรมรักษ์ และนายธีรนันท์รัตตะ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชะอวด ให้การต้อนรับ และมีว่าที่ร้อยตรีชัยแก้วหนัน หัวหน้ากลุ่มงานบริหารวิชาการ คุณครูสุภาพรขำตี หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี คณะครูผู้จัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณของโรงเรียนบ้านชะอวด ให้ข้อมูลการดำเนินงานณห้องประชุมปิยวัฒนาค่ะ เวลา 13 นาฬิกา นายบัณฑิต เขียวเสน รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชะอวด รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชะอวด เข้าร่วมการประชุมชุดปฏิบัติการเสมารักษ์ เครือข่ายอำเภอชะอวด ณ โรงเรียนชะอวดค่ะ ยังมีข่าวสารที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ ประชาสัมพันธ์ถึงผู้ปกครองและเพื่อนๆ น้องโรงเรียนบ้านชะอวดค่ะ ศูนย์เทคโนโลยี สารสนเทศ การศึกษา หรือศูนย์ไฮเทค เปิดรับสมัครนักเรียนที่มีความสามารถร่วมเป็นผู้ดำเนินรายการ BCU News on TV เหมือนน้องอ้อมสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์เทคโนโลยี สารสนเทศเพื่อการศึกษา หรือศูนย์ไฮเทคได้เลยค่ะ อีกหนึ่งประสบการณ์ดีๆ ที่ท้าทายความสามารถและร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์ ข้อมูลข่าวสารโรงเรียนบ้านชะอวดของเราค่ะ ช่วงท้ายนี้นะคะ ด้วยความห่วงใยจากผู้บริหาร คณะครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนบ้านชะอวด ก่อนออกจากบ้านไปทำธุระหรือกิจกรรมใด ๆ อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และเว้นระยะห่างนะคะ เพื่อการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของรายการ BCU News on TV ตรงถึงครู รู้ถึงผู้ปกครอง สนองการเรียนรู้ถึงศิษย์ประจำสัปดาห์นี้ ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการได้ผ่านทาง Facebook โรงเรียนบ้านชะอวด ชมย้อนหลังได้ที่ YouTube ของโรงเรียนบ้านชะอวดค่ะ แล้วกลับมาอัปเดตข่าวสารทางการศึกษา กับสถาบันอันทรงคุณค่าทางวิชาการ โรงเรียนบ้านชะอวดได้ใหม่ครั้งหน้า วันนี้ดิฉัน น้องอ้อม เด็กหญิงทันชนกนานคร และทีมงาน สวัสดีค่ะ